Don't put all your eggs in one basket พี่วิทย์เคยได้ยินคำนี้ไหมคะ
เคยได้ยินคำนี้นะครับเขาก็บอกว่าอย่าเอาไข่ที่เรามีทั้งหมดนั้นใส่ไว้ในตะกร้าเพียงใบเดียวจะได้ยินตอนไหนรู้ไหมครับหลังวิกฤตต้มยำกุ้งนั่นแหละ
ถ้าตะกร้าใบนั้นตกไข่ทุกใบก็จะแตกความเสี่ยงกับผลตอบแทนมันคู่กันนะไม่ใช่บอกว่าอยากได้ความเสี่ยงต่ำสุดแต่ผลตอบแทนสูงสุด
อืม ถูกใช่
มีไหมคะพี่วิทย์ถ้ามันขาดทุนเนี่ยกว่ามันจะตีกลับมาได้เนี่ยนะคะมันใช้พลังเยอะมากค่ะพี่วิทย์ยิ่งถ้าใครขาดทุนหนักๆนะคะขาดทุน
อืม
90% จะกลับมาที่เดิมได้นี้ 90%
อันนี้ก็ 1,000% เลยไหม
900% ค่ะถ้า 95% นะเฮียคิดว่าเท่าไหร่
Smart Invest by ttb smart port Podcast เพื่อการลงทุนที่มั่นใจและง่ายขึ้นกว่าเดิม
Don't put all your eggs in one basket พี่วิทย์เคยได้ยินคำนี้ไหมคะ
เคยได้ยินคำนี้นะครับเขาก็บอกว่าอย่าเอาไข่ที่เรามีทั้งหมดนั้นใส่ไว้ในตะกร้าเพียงใบเดียวจะได้ยินตอนไหนรู้ไหมครับหลังวิกฤตต้มยำกุ้งนั่นแหละอืม
เพราะว่าจริงๆแล้วนะคะมันคือการกระจุกความเสี่ยงไว้ในแค่สินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งดังนั้นถ้าตะกร้าใบนั้นตกไข่ทุกใบก็จะแตกทันทีนะคะเหมือนเวลาเราเอาเงินใส่ไปในหุ้นตัวเดียวไปกองทุนกองเดียวหรือว่าสินทรัพย์เดียวถ้าเกิดวิกฤตขึ้นตะกร้าของสินทรัพย์นั้นตกก็จะแตกทันทีเหมือนกันค่ะพี่วิทย์
อืม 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 บางทีที่เรียกว่า all in เนอะคือเทไปหมดเลยนะครับถ้าเกิดว่าเรามีการกระจายเงินที่เรามีอยู่นะลงทุนในสินทรัพย์ที่แตกต่างกันก็เท่ากับว่าน่าจะเป็นการประกันความเสี่ยงได้อันนั้นคือหลักการที่เราสรุปมาถูกไหม
ถูกต้องเลยค่ะทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะคะเพราะว่าลองคิดเร็วๆนะคะถ้าเรามีเงินอยู่ก้อนหนึ่ง
อืม
เราลงทุนไปกับสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งทราบหรือเปล่าว่าถ้ามันขาดทุนเนี่ยกว่ามันจะตีกลับมาได้เนี่ยนะคะมันใช้พลังเยอะมากค่ะพี่วิทย์เช่นสมมติเราขาดทุนสัก 20% หลายคนบอกว่าอ้าวก็ขาดทุน
อืมอืม ครับ
20% ก็ลงทุนให้ได้ผลตอบแทน 20% จะได้กลับมาเท่าเดิมคำตอบคือไม่ใช่นะคะคุณต้องลงทุนให้ได้ผลตอบแทน
อืม
25% มันถึงจะกลับมาระดับเดิม
อืม
อย่างเช่นถ้าสมมติเรามีเงิน 100,000 บาท
อืม
ขาดทุน 20% ก็เหลือ 80,000 บาทถูกไหมคะถ้าเราทำผลตอบแทนได้
อืม
20% ของ 80,000 ก็เท่ากับประมาณสัก 16,000 บาทเองอะ
อืม
แต่เราขาดทุนไป 20,000 บาทดังนั้นแปลว่าเราต้องทำให้ได้ 25% มันถึงจะกลับมา 100,000 บาทเหมือนเดิม
เออ
อันนี้แค่ 20% นะเฮียแต่ว่าถ้าเราขาดทุนหนักกว่านั้นล่ะขาดทุน
ครับ
50% นั่นหมายถึง 100,000 เหลือ 50,000 ถ้าอยากให้ได้กลับมาแสนต้องทำผลตอบแทนให้ได้
อือฮึ
100%
โอ้เข้าใจแล้วเพราะว่าเงินต้นเราหดตัวลงไปเหลือแค่ครึ่งเดียว่เราต้องรออีกหนึ่งเท่าจึงจะกลับไปเท่าเดิม
ใช ถูกต้องค่ะ
ฟังแล้วหวือเลยไหม
ใจหายเลยถูกต้องยิ่งถ้าใครขาดทุนหนักๆนะคะขาดทุน
ถูกต้องครับ
90% มีนะ
เออ
<laughs> ตลาดหุ้นหรือว่าตลาดสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยนะคะก็เคยเจอเหตุการณ์นี้ 90% 900% ค่ะ
อันนี้ก็ 1,000% เลยไหม 900%
จะกลับมาที่เดิมได้เพราะว่าจากแสนเหลือหมื่นคุณต้องทำให้ได้ 900% 9 เท่าอ่ะมันถึงจะกลับมาแสนได้เหมือนเดิมถ้า
อ๋อ
95% อ่ะเฮียคิดว่าเท่าไหร่
ก็5ใช่ไหมจาก5ก็ต้องโตขึ้นไปอีกเท่าไหร่ล่ะโอ้โหเฮ
เกือบ 2,000% เกือบ 20 เท่าอะค่ะ
โอ้ อันนี้ Mountain to Climb นะครับเหมือนปีนเขาเอเวอเรสต์เลยนะฮะ
<laughs> ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเขาถึงบอกนะคะว่าเวลาลงทุนเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังก็คือพยายามรักษาเงินต้น เพราะพอมันขาดทุนไปมันใช้แรงเยอะ
อืม
มันใช้กำลังเยอะกว่าที่จะกลับมาได้ระดับเดิม จึงอย่าใส่ไข่ทุกใบไว้ในตะกร้าเดียวกัน เพราะว่าอย่างนี้ค่ะพี่วิทย์ถ้าเราใส่ไว้ตะกร้าสัก2ใบสมมตินะคะเฟิร์นมี100,000เฟิร์นใส่
อืม อืม
50,000 50,000 สินทรัพย์หนึ่งเนี่ยแม้ว่าจะขาดทุนไปสัก
อืม
50% นะคะ
อืม
แต่ทั้งพอร์ตเนี่ยตรงนี้หายไป 50% คือ 25,000 แปลว่าจริงๆทั้งพอร์ตเราหายไปแค่
อืม
25%
ไม่ใช่50
ถูกต้องการกระจายเท่าไหร่ก็จะยิ่งทำให้ความเสี่ยงมันลดลงมากขึ้นเท่านั้นนั่นเองค่ะ
แต่ทีนี้พอบอกว่ากระจายครับแสดงว่าเราก็จะต้องมีสินทรัพย์ในการลงทุนที่มีหลากหลายรูปแบบถูกไหมเพราะว่าถ้าเกิดว่ารูปแบบแบบเดียวก็ไม่รู้จะกระจายยังไง <laughs> ต้องให้เฟิร์นอธิบายอย่างนี้ว่าบางทีเราจะได้ยินสินทรัพย์เสี่ยงอันนี้สินทรัพย์เสี่ยงน้อยหน่อยสินทรัพย์ที่ปลอดภัยมันแบ่งกว้างๆได้ยังไงบ้างครับ
จริงๆแล้วมันมี investment pyramid นะคะเป็นพีระมิดของสินทรัพย์การลงทุนด้วยเหมือนกันนะคะซึ่งกำลังบอกเราว่าอะไรบอกว่าอะไรที่อยู่ฐานๆใส่ไปเยอะหน่อยความเสี่ยงมันจะได้ลดลงมาหน่อยเช่นอะไรบ้างเช่นตราสารหนี้นะคะที่มีความเสี่ยงต่ำหน่อยหรือไม่ก็เป็นการลงทุนแบบกองทุนรวมผสมแบบนี้นะคะที่มีสัดส่วนของสินทรัพย์ต่ำมากหน่อยนะคะก็จะเป็นฐานล่างให้เรามั่นใจว่าอย่างน้อยที่สุดมีสภาพคล่องด้วยไม่เสี่ยงจนเกินไปด้วย
อืม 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 โอ้ ครับ อืม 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 ไม่ผันผวนสักเท่าไหร่นะสินทรัพย์พวกนี้
ถูกต้องค่ะแล้วก็ค่อยๆขยับขึ้นมานะคะเป็นสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นได้เป็นอสังหาริมทรัพย์บ้างนะคะเป็นหุ้นรายตัวบ้างแล้วก็ค่อยขยับขึ้นไปเป็นสินทรัพย์เฉพาะทางเช่นสินค้าโภคภัณฑ์อย่างน้ำมันทองคำ
อืม โอ
แล้วถ้าใค้รอยากเสี่ยงมากหน่อยนู่นก็ไปอนุพันธ์ก็ได้เช่นกันมันก็จะเป็นระดับของสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงแตกต่างกันไปยิ่งเสี่ยงต่ำนะคะก็เท่ากับว่ามีโอกาสได้รับผลตอบแทนต่ำแต่มันก็อุ่นใจอะถ้าเสี่ยงสูงขึ้นโอกาสได้รับผลตอบแทนสูงขึ้นแต่ว่าก็ต้องถามตัวเองด้วยว่าเรารับความผันผวนได้หรือเปล่านั่นเองค่ะพี่วิทย์
เพราะฉะนั้นทุกๆครั้งเลยในเรื่องการกระจายความเสี่ยงนะครับเราก็จะต้องหันกลับมามองตัวเองด้วยนะครับว่าแล้วตกลงว่าตัวเราเองถ้าหากว่าเราทำการประเมินนะครับความสามารถในการรับความเสี่ยงแต่ละคนเราก็จะมีการวางแผนในเรื่องการกระจายนะครับการลงทุนของเราเนี่ยไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ทีนี้เราก็มีหลักการอยู่นะครับว่าหลักการสัก6ข้อด้วยกันข้อแรกเลยทุกครั้งเวลาที่จะลงทุนเราจะได้ยินคำเตือนแบบนี้เราจะต้องศึกษาหาข้อมูลนะครับของสินทรัพย์ต่างๆที่เราจะไปลงทุนพอเราบอกว่ากระจายก็มีความหมายว่าเราก็จะต้องมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสินทรัพย์ที่เราจะกระจายเงินของเราออกไปแล้วลงทุนเนี่ยให้มีความถี่ถ้วนแล้วก็ถ่องแท้รวมถึงความเสี่ยงในแต่ละตัวด้วยอันนี้เป็นพื้นฐานที่สำคัญไม่ว่าอย่างไรก็ตามการสุ่มสี่สุ่มห้าเดินเข้าไปเลยเนี่ยโดยที่เราไม่รู้อันนี้ไม่ได้
ค่ะ ถูกต้อง
แต่2ครับการตั้งเป้าหมายเองก็ดีนะครับเรื่องของการวางกระจายความเสี่ยงทีนี้ก็ต้องหันมาดูแล้วครับว่าเป้าหมายในการลงทุนของเราเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ไปดูไส้ในของมันครับว่าการกระจายในส่วนนี้เนี่ย
ค่ะ
ตัวรายละเอียดของแต่ละส่วนแต่ละส่วนนั้นสอดคล้องกันกับความสามารถในการรับความเสี่ยงของเรามากน้อยขนาดไหน
อือหือ
เพราะถ้าเกิดว่า2สิ่งนี้มันสอดคล้องกันก็มีความหมายว่าจริตการลงทุนการกระจายการลงทุนเนี่ยก็ตรงกันกับเราเพราะที่สุดแล้วการลงทุนมันไม่ได้เหมือนกันสำหรับคนทุกคนเพราะรับความเสี่ยงได้ไม่เท่ากัน3ครับพอบอกว่าจะกระจายก็มีความหมายว่าเมื่อสักครู่เฟิร์นพูดถึงพีระมิด
อืม
ก็ต้องไปดูว่าไส้แต่ละส่วนแต่ละส่วนของเราที่เราใส่เข้าไปในการกระจายเนี่ยแต่ละตัวแต่ละตัวรวมถึงเมื่อมันผนวกกันทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับมันเหมาะสมกับเรามากน้อยขนาดไหนแต่สำคัญมากคือความรู้ความเข้าใจและการสอดคล้องกันกับธรรมชาติของคนแต่ละคนนี่แหละครับเฟิร์นครับ
อือหือ เพราะแต่ละคนเนี่ยรับความเสี่ยงได้ไม่เหมือนกันนะคะเข้าใจในสินทรัพย์หรือมีความถนัดเชี่ยวชาญที่ไม่เหมือนกันนะคะดังนั้นการกระจายความเสี่ยงจึงเป็นเรื่องของเฉพาะบุคคลมากๆเลยถ้าพี่วิทย์กระจายแบบนี้แล้วเฟิร์นจะก๊อปปี้มาวางเลยก็ไม่ได้นะคะเพราะว่ามีความชอบมีความถนัดมีความรู้แล้วก็มีประสบการณ์และเวลาไม่เหมือนกัน
อืม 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 โอ้โห ชอบจังเลย copy paste ไม่ได้เนี่ยไม่ใช่ว่าไป
<laughs>
copy ลอกการบ้านมาแล้วได้นะแต่ละคนเนี่ยมีจริตที่แตกต่างกัน
ใช่ค่ะทีนี้อีก3ข้อที่เหลือค่ะพี่วิทย์ก็สำคัญไม่แพ้กันนะคะข้อที่4ก็คือเราเองต้องไม่กระจุกหรือว่ากระจายมากจนเกินไปเห็นพี่วิทย์เห็นเฟิร์นบอกว่าให้กระจายความเสี่ยงทีนี้เฟิร์นเคยเจอบางคนพี่วิทย์เคยไป
อืม
one on one ไป
อืม
train เรื่องของการเงินเนี่ยเขามีกองทุน200กองทุนอันนี้มากไปไหม
นี่เยอะมากแล้วตาสับปะรดมากนะกว่าจะไปดูมอนิเตอร์จนครบ
<laughs> ถูกต้อง ใช่ค่ะทีนี้เวลาที่เรามีเยอะจนเกินไปนะคะเราก็จะไม่รู้เลยค่ะว่าท้ายที่สุดเนี่ยสินทรัพย์ที่มีการขยับเขยื้อนนิดๆหน่อยๆเนี่ยมันส่งผลต่อพอร์ตเรามากน้อยแค่ไหนหรือบางคนเนี่ยนะคะก็กระจายแบบน้อยเกินไปก็คือลงทุน2สินทรัพย์พอจบแบบนี้ก็จะทำให้วิธีการของเราที่ใช้ในการกระจายการลงทุนอาจจะไม่ตอบโจทย์ก็ได้เช่นเป็นหุ้นเหมือนกันอุตสาหกรรมเดียวกันแค่คนละตัวถ้าแบบนี้ไม่เรียกว่ากระจายที่ดีพอนะคะ
อืม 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 อ๋อเหรอฮะ
เพราะว่ามันเท่ากับว่าสินทรัพย์เนี่ยมันได้รับผลกระทบแบบเดียวกันเป๊ะเลย
มันยังคล้ายกันอยู่แหละ โอเคอืม
วัฏจักรแบบเดียวกันล่วงเหมือนกัน้ขึ้นเหมือนกันอันนี้ไม่เรียกว่ากระจายการลงทุนควรจะมีการกระจายไปสินทรัพย์ที่ต่างประเภทกันหรือว่าแปรผกผันกันในแง่ของราคานั่นเองค่ะอันนี้คือข้อ4
โอ อืม อืมอืม อืม
ส่วนข้อ5นะคะก็คือจริงๆเราต้องยืดหยุ่นเนาะเพราะว่าตลาดมันก็เปลี่ยนตลอด
อืมอืม ครับ
อุตสาหกรรมใหม่ๆก็เข้ามาเป็นโอกาสแล้วก็อุตสาหกรรมเดิมก็อาจจะเป็นความท้าทายสินทรัพย์ประเภทเดิมก็อาจจะกลายเป็นความเสี่ยงสินทรัพย์ประเภทใหม่อาจจะสร้างโอกาสก็ได้
อืม อ๋อ
ดังนั้นที่เราควรทำก็คือเราควรยืดหยุ่นกับการปรับสัดส่วนการกระจายการลงทุนของตัวเราเองค่ะอย่าไปยึดติดว่าเรากระจายมาแบบนี้แล้วต้องทำตามแผน 100% ไปตลอดจนถึงเป้าหมายถ้าแบบนั้นมันก็จะตึงจนเกินไปนั่นเองนะคะและสุดท้าย ติดตามผลด้วยเหมือนที่พี่วิทย์เคยบอกหลายครั้งแล้วว่าเรามี
อืม
practice แล้วเราลงมือทำแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ตามผลเลยเราไม่ปรับเปลี่ยนเลยเนี่ยท้ายที่สุดเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ทำให้เราลงทุนได้ตามเป้าหมายนะคะการติดตามผลก็อย่าถี่เกินไปนะคะไม่จำเป็นต้องตามผลการปรับพอร์ตทุกวันพอมีการกระจายปุ๊บเราดูเลยนะคะว่าหุ้นตัวนี้ลงหรือขึ้นมากเกินไปหรือเปล่าอีกวันนึงปรับพอร์ตเลยแบบนี้ก็จะดูเหมือนว่าติดตามเยอะไปอาจจะทำให้เราเนี่ยหวั่นไหวกับอารมณ์ตลาดได้หรือไม่ค่อยติดตามเลย10
อืม อืม
ปีมาดูทีอันนี้ก็อาจจะ น้อยเกินไปหน่อยนะคะ
อืม
balance สุดๆเนี่ยก็คืออย่างน้อยปีละ1ครั้งหรือว่าปีละ2ครั้งค่ะจะทำให้เราเนี่ยเกาะติดสถานการณ์ได้แล้วก็ปรับสัดส่วนการลงทุนให้เหมาะสมได้ในทุกๆช่วงเวลาและทุกๆเป้าหมายที่เปลี่ยนแปลงไปเป็น6ข้อที่เรามาฝากกันพี่วิทย์คะ
ชอบหนึ่งข้อด้วย resiliency นะครับเพราะว่าภูมิทัศน์การลงทุนเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลานะครับเรื่องของปัจจัยนะครับโอกาสความเสี่ยงรวมถึงผลิตภัณฑ์การลงทุนใหม่ๆก็เข้ามาทุกวันเพราะฉะนั้นความยืดหยุ่นและก็ติดตามข่าวสารข้อมูลนี้สำคัญเช่นเดียวกันแต่เรารู้โลกทั้งใบอย่างที่ผมพูดเสมอนะครับเราต้องย้อนกลับมาสไตล์ของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันไม่ใช่เฉพาะการลงทุนธรรมดาการกระจายการลงทุนของแต่ละท่านก็จะต้องกลับไปดูนะครับว่าเราเป็นคน type ไหนจำได้ไหมครับครั้งหนึ่งเราเคยพูดถึงนะครับเป็นคนที่อาจจะรับความเสี่ยงได้น้อยมากๆนะครับกับคนที่บอกโลดโผนหน่อย
ค่ะ
high risk high return นะครับทีนี้เรามาดูกันบ้างว่า 5 รูปแบบที่เราเคยพูดคุยถึงกันว่าถ้าเกิดเราแบ่งคนออกเป็นหลายๆ type ได้แก่อะไรกันบ้างนะครับก็จะมีประเภท
อะฮะ
preserver ที่บอกว่าพวกนี้ลงทุนไปแล้วไม่ได้คาดหวังผลจากการลงทุนสูงแต่ขอให้อย่ายุบเข้ามาในตัวเงินต้นเป็นใช้ได้ขอแค่ว่าดีกว่าเงินฝากเล็กน้อยก็โอเคแล้วประเภทที่ 2 nurturer ครับชื่อก็บอกแล้วก็ประคบประหงมไว้สักนิดนึงเงินลงทุนที่ลงไปเอาแค่ดีกว่าเงินที่เราไปฝากธนาคารไว้คือดีกว่าดอกเบี้ยอาจจะสามารถที่จะพออยู่กันไปได้กับเงินเฟ้อใช้ได้อันนี้ก็เป็นอีกประเภทหนึ่ง
ค่ะ
พวกนี้จะบอกว่าไม่ชอบเสี่ยง
อา
ถ้าเกิดว่าเข้าเนื้อมาปั๊มตกใจ
อะฮะ
ก็พวกนี้ก็จะมีเยอะเหมือนกันต่อมานะครับจะเป็น balancer อันนี้ก็ดูชื่อก็บอกแล้วสมดุลนิดหนึ่ง
อือฮึ
ถ้าเกิดว่าได้ผลตอบแทนเยอะขึ้นแต่ขณะเดียวกันไม่อยากเสี่ยงสักเท่าไหร่
อืม
อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นการกระจายความเสี่ยงของคนหลายๆกลุ่มก็จะไม่เหมือนกันทีนี้มา explorer ละเดินหน้าเข้าไปสำรวจโลกใหม่
อะฮะ
มีความหมายว่ารับความเสี่ยงได้เยอะพอสมควรนะครับพวกนี้ก็อาจจะต้องมีการจัด
ค่ะ
balance นะครับภายในตัวพอร์ตในการที่จะกระจายความเสี่ยงเนี่ย
อืม
อีกแบบหนึ่งอีกพวกหนึ่ง
อืม
มาเลย high risk high expected return นี่แหละนะฮะ
เราเอง <chuckles>
go getter เดินออกไปแล้วไปหามันมา
ค่ะ อือฮึ
ถ้าเกิดว่าได้ผลดีโอเคถึงแม้ว่าจะรู้ว่าระหว่างทางเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงอยู่เยอะพอสมควร
อืม
ดังนั้นในก่อนที่จะมีการกระจายหันกลับมาตรวจสุขภาพเราก่อนครับ
อืม
ตกลงแล้วเป็นกลุ่มไหนกันแน่ในบรรดา5กลุ่มเหล่านี้จากนั้นเราจึงค่อยไปดูว่าแล้วไส้ในแบบไหนล่ะที่น่าจะเหมาะสมกับเรื่องของความสามารถในการรับความเสี่ยงของตัวเราครับเฟิร์นครับ
อืม จริงๆแต่ละคนนะคะพอรู้แล้วว่าตัวเองเป็นสไตล์ไหนตามที่พี่วิทย์เล่ามา5สไตล์นะคะก็จะเกิดปัญหาแล้วพี่วิทย์บอกว่าเอ้ยแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราควรมีสัดส่วนสินทรัพย์ในพอร์ตเท่าไหร่นะคะกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็พอเรารู้แล้วว่าสมมติต้องมีตราสารหนี้
อืม อืม อืม
40% เนี่ยแล้วเราจะซื้อกองตราสารหนี้กองทุนไหนดีนะคะหรือว่าเป็นกองทุนตราสารหนี้ในประเทศต่างประเทศดีต่างประเทศมีตั้งหลายกองมีแบบไหนบ้างมีป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนไม่ป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนเยอะไปหมด
อืม โอ้โห โอ้โห
ทีนี้ปวดหัวเลยใช่
มันคือมันมีวาไรตี้มันมีความหลากหลายอยู่ในก้อนที่เรียกว่ากองทุน
ถูกต้องค่ะทีนี้วิธีการของเราที่วันนี้ชวนมาคุยนะคะก็เพราะว่าทาง ttb smart port เนี่ยเขา คัดมาให้แล้วว่า 5 สไตล์ของคนที่มีลักษณะต่างกัน
อืม
มีความสามารถในการรับความเสี่ยงแล้วก็ความต้องการผลตอบแทนที่ต่างกันเนี่ย
อืม
เหมาะกับการจัดสัดส่วนหรือว่าสำหรับการลงทุนแบบไหนนะคะเขาใช้หลักคัดจัดปรับคัดมาก่อนเลยนะคะว่ากองทุนไหนเหมาะกับแต่ละ
อืม
type ที่พี่วิทย์เล่าให้ฟังทั้ง 5 type นะคะหลังจากนั้นเขาก็จัดให้นะคะว่าเอ๊ะแล้วควรเอาเงินไปใส่ไว้ในกองทุนไหนสัดส่วนเท่าไหร่แล้วก็มีการเปลี่ยนให้ตามระยะเวลาที่เปลี่ยนไปเพราะว่าบางกองทุนดีในช่วงนี้ผ่านไปแล้วอาจจะแพงไปถูกไปก็จะได้มีการจัดสัดส่วนแล้วก็ปรับสัดส่วนให้นะคะสุดท้ายก็คือปรับก็คือ
อืม อืม
rebalance ค่ะเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันว่าแต่ละคนเนี่ยรับความเสี่ยงไม่เท่ากันเรามีสัดส่วนของสินทรัพย์เสี่ยงสินทรัพย์เสี่ยงกลางสินทรัพย์เสี่ยงต่ำเนี่ยมากน้อยต่างกันแต่พอเวลาผ่านไปราคาหุ้นขึ้นบ้างราคาตราสารหนี้ขึ้นบ้างอสังหาริมทรัพย์ลงบ้างทองคำขึ้นบ้างแบบนี้เราก็ไม่รู้ว่าแล้วสัดส่วนมันเหมือนเดิมหรือเปล่า
อืม
วิธีการเขาคือทำการ
อืม
rebalance ค่ะคือปรับให้สัดส่วนกลับมาระดับเดิมแบบอัตโน้มัติ
โอ ครับ
ทั้งหมดนี้คือเขาบอกว่าไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มนะก็คือใช้
อืมๆๆ
ttb smart port ก็สามารถที่จะนำเงินไปลงทุนแล้วเขาก็จัดสรรให้คัดจัดปรับให้เลยค่ะพี่วิทย์
บางคนอาจจะไม่ค่อยกล้ารับความเสี่ยงเยอะนะครับบอกว่าขอให้เงินตัวเองเนี่ยงอกเงยเกินกว่าเงินเฟ้อก็พอแล้วก็จะเห็นบางคนชอบมากในการที่จะไปซื้อเช่นพันธบัตรรัฐบาลก็ดีหรือว่าหุ้นกู้ก็ดีเช่นมีหลักประกันว่าผลตอบแทนเท่านี้เท่านี้นะครับต่อปีอาจจะบอกว่า
ค่ะ ได้แน่ๆ
ได้แน่ๆ fix ไปเลยนะฮะว่าเป็นเท่าไหร่นะครับมีเรตติ้งนะครับของหุ้นกู้แบบนั้นแบบดีมากๆก็จะอุ่นใจสำหรับคนกลุ่มนี้นะครับแต่ว่าก็จะมีคนที่มีโปรไฟล์ที่แตกต่างกันด้วยอีกใช่ไหมครับเฟิร์นเช่นบางคนบอกว่า มีเงินเดือนแล้วมั่นคงแล้วอาจจะชอบโปรไฟล์ประเภทนี้ประเภทไหนบ้างครับ
ใช่ค่ะจริงๆอีกในหนึ่งนะคะที่สามารถนำหลักการไปปรับใช้ได้สำหรับใครไม่รู้ว่าเอ๊ะตกลงเรารับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนทำแบบประเมินความเสี่ยงแล้วก็ยังไม่มั่นใจนะคะเพราะจริงๆความเสี่ยงมี2สไตล์นะคะคือความสามารถในการรับความเสี่ยงกับความเต็มใจที่จะรับความเสี่ยง
อืม อืม โอ้แยกต่างกัน
บางคนเนี่ยมีความสามารถในการรับความเสี่ยงสูงค่ะเช่นอายุยังน้อย
อ๋อ
รายได้สูง
อืม
คือมีความสามารถในการรับความเสี่ยงสูงนะแต่ว่าเขาเต็มใจในการรับความเสี่ยงต่ำเพราะเขาบอกว่าเขาไม่เคยอยากให้เงินต้นหายเลยก็มี
โอ้ โอ้โอ้
เพราะฉะนั้นความสามารถกับความเต็มใจแยกกันอย่างเฮียเองเนี่ยนะคะจริงๆสไตล์นะเฮียบอกว่าอายุ50เนี่ยเราเนี่ยความสามารถในการรับความเสี่ยงอาจจะลดลงเพราะว่าตามหลักเนี่ยเขาจะเอา100ลบอายุค่ะพี่วิทย์เช่นสมมติเราอายุ50ก็100ลบ50ควรลงทุนในหุ้นหรือว่าสินทรัพย์เสี่ยงแค่
อืมอืม อืม อืม อืม
50% แต่พี่วิทย์เกินไหม
อืม เกิน
เนี่ยอย่างเงี้ยเป็นต้นแปลว่าความสามารถในการรับความเสี่ยงปานกลางแต่ความเต็มใจ
โอ้โฮ ครับ
ในการรับความเสี่ยงสูงมาก
สองอันนี้แยกกันนะครับความสามารถกับความเต็มใจนี่ไม่เท่ากันเออ
อันเนี้ย ใช่ค่ะเอาลองเอาไปคิดดูก็ได้ว่าเราเป็นแบบไหนนะคะกับอีกแบบหนึ่งก็คือ type ของคน
อืม
เพราะว่าคนแต่ละประเภทรายรับไม่เหมือนกันบางคนรับเป็นเงินเดือนนะคะมีความมั่นคงสูงอาจจะทำงานข้าราชการภาคเอกชนที่มีความมั่นคงนะคะชีวิตมั่นคงอยู่แล้วก็อาจจะไปลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงได้
อือฮึ อืม อืม
มีความหวือหวาได้ เพราะอย่างน้อยเนี่ยเราใช้แรงทำเงินรูปแบบหนึ่ง
อืม
ก็คือมีความมั่นคงสูง ก็ให้เงินไปทำงานอีกรูปแบบหนึ่งก็คือมีความเสี่ยงหน่อย มันจะได้ blend กันแล้วก็ balance กัน
โอ
ตรงกัน้ข้ามกับคนที่ชีวิตเสี่ยงเสี่ยงอะค่ะพี่วิทย์ เช่นอาจจะเป็นฟรีแลนซ์ มีความไม่แน่นอนของรายได้
โอเค ครับ
เดี๋ยวบางปีก็ดีบางปีก็แย่อย่างเงี้ยนะคะ
อืมๆๆ
ถ้าเป็นแบบนี้ถ้าเขาไปลงทุนเสี่ยงสูงอีกก็เท่ากับชีวิตการงานก็เสี่ยง ชีวิตลงทุนก็เสี่ยงมันไม่ balance ไง
โอ้โฮ ครับ
เขาก็อาจจะลงทุนในสินทรัพย์ที่เสี่ยงลดลงหน่อยด้วย type ของการลงทุนตาม ttb smart port ที่รับความเสี่ยงลดลงหน่อยก็ได้ด้วยเหมือนกันเพื่อให้ balance ว่าเอ้ยอย่างน้อยชีวิตการทำงานเสี่ยงและรายได้ไม่แน่นอน แต่ชีวิตการลงทุนมีความเสถียรหน่อยมั่นคงหน่อย แบบนี้ก็ได้ลองนำไปปรับใช้ดูได้ค่ะ
นะก็เป็นหลักคิดจากหลากหลายนะครับเรื่องของความเสี่ยงความเต็มใจในความเสี่ยงนะครับแล้วก็โปรไฟล์ของคนแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันนะครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเฮียก็มีประสบการณ์เหมือนกันในการจัดสำรับการลงทุนนะคะแล้วก็ทำ asset allocation ใช่ไหมเล่าให้ฟังหน่อยสิคะ
ต้องบอกแบบนี้ว่าเริ่มต้นกันก่อนตัวเราสามารถรับความเสี่ยงได้ขนาดไหนนะครับเฮียก็เป็นประเภทแบบ explorer หรือว่า go getter สมมติอยู่ตรงกลางแบบนี้คือมีความกล้าเสี่ยงค่อนข้างเยอะส่วนใหญ่เลยถ้าเป็นแต่ก่อนนะครับเราไม่รู้เรื่องอันนี้เรากำลังคุยกับนักลงทุนมือใหม่นี่นะ หุ้นเป็นตัวหุ้นไทยนะครับต่อมาก็ได้เรียนรู้ว่าให้การลงทุนในหุ้นต่างประเทศก็สามารถทำได้
อ่าฮะ
ก็เป็นตัวอีกแต่ต่อมาต้องยอมรับเราจะรู้ทั้งโลกไม่ได้ครับเป็นไปไม่ได้เราก็เลยคิดว่ากองทุนถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้หวือหวาเท่ากับที่เราคิดแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็มีคนที่เขาเนี่ยมีความรู้เนี่ยมาช่วยดูนะครับแล้วก็จะสามารถลงทุนได้หลากหลายมากขึ้นเช่นกรณีของกองทุนอื่นๆเช่นกองทุนที่เป็นหุ้นกองทุนเวียดนามอย่างนี้เป็นต้นกองทุนอินเดียซึ่งต้องยอมรับว่าเราไม่รู้อะไรเลยนะครับหรือแม้กระทั่งว่ากองทุนที่อยู่ในจีนเองแบบนี้เป็นต้นก็จะเป็นการกระจายคือเป็นหุ้นเป็นตัวในบ้านเราเองก็ดีในสหรัฐก็ดีในยุโรปก็มีบ้างแล้วก็กองทุนในหลากหลายรูปแบบด้วยกันในขณะเดียวกันนะครับก็จะมีทองคำบางส่วนด้วยก็ถือว่าก็จะทำให้เราเนี่ยมีความสมดุลมากกว่าเดิมต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้ขยายเยอะเช่นเรื่องของตราสารเพราะว่าเราอาจจะรู้สึกว่าไม่ใช่จริตเรา
ค่ะ ค่ะ
เราเป็น explorer เราเป็น go getter แบบนี้เป็นต้นแล้วของเฟิร์นล่ะครับ
จริงๆแล้วเฮียวิทย์เนี่ยนะคะก็เป็นตัวอย่างที่ดี
อืม อืม
สำหรับคนที่กระจายการลงทุนแต่ว่าต้องยอมรับว่าพี่วิทย์เองก็อยู่ใกล้ข้อมูลด้วยแล้วก็มีวิธีการในการลงทุนรวมถึงมีเครื่องมือในการลงทุนที่เข้าใจแล้วก็สามารถหยิบมาใช้ได้เลยเฟิร์นเองเนี่ยจริงๆคล้ายๆพี่วิทย์นะคะแต่ว่าเฟิร์นว่าคนส่วนหนึ่งก็อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเขาเนี่ยไม่ค่อยคุ้นกับข้อมูลไม่คุ้นกับวิธีการไป
อืม อืม โอ้อืมอืม อืม อืมอืมอืม
explore ด้วยตัวเองซื้อหุ้นรายตัวซื้อกองทุนต่างประเทศแล้วก็ไม่มั่นใจว่าเขาจะจัดสำรับการลงทุนได้เหมาะกับตัวเขาเองหรือเปล่าซึ่งคนแบบนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะคะก็สามารถทำได้ด้วยเหมือนกันนะคะวิธีการคือเรากลับมาดูตัวเองก่อนว่าเรารับความเสี่ยงได้แค่ไหน
อืม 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 อ่า
เราคาดหวังผลตอบแทนจากการลงทุนประมาณเท่าไหร่นะคะต้องบอกว่าความเสี่ยงกับผลตอบแทนมันคู่กันนะไม่ใช่บอกว่าอยากได้ความเสี่ยงต่ำสุดแต่ผลตอบแทนสูงสุด
อืม รู้สึก
มีไหมคะพี่วิทย์
ไม่มี นั่นมีในฝันฮะ
<laughs> ใครก็อยากได้แต่ในโลกเป็นจริงไม่มีนะคะถ้าคุณรับความเสี่ยงได้ต่ำผลตอบแทนก็ควรจะต่ำไปด้วยถ้าคุณอยากได้ผลตอบแทนสูงก็ต้องรับความเสี่ยงสูงตามไปด้วยเช่นเดียวกันนะคะอย่างที่เฟิร์นเลยเคยคุยหลายคนเนี่ยต้องบอกว่าก็จะเป็นคนกลุ่มกลางก็คือคนที่รับความเสี่ยงได้ระดับหนึ่งแล้วก็อยากจะหาผลตอบแทนที่ได้มากกว่าการฝากเงินซึ่งคนกลุ่มนี้มีเยอะมากแล้วก็เป็นกลุ่มที่จัดพอร์ตยากที่สุดเมื่อเทียบกับกลุ่มที่ไม่รับความเสี่ยงเลยกับกลุ่มที่รับความเสี่ยงสูงๆได้แบบเราเพราะว่าเราก็จะเกือบจะ
ไม่มี อืม โอ้ อืมอืม อือฮึ อืม ครับ
all in ไปสินทรัพย์เสี่ยงแทบทั้งหมดแค่กระจายประเภทเท่านั้นเองคนที่ไม่รับความเสี่ยงเลยเนี่ยเขาก็แทบจะ
นั่นอืม
all in ไปสินทรัพย์ที่ไม่เสี่ยงเพราะเขาบอกว่าเขากลัวเงินต้นหายแต่ว่าคนกลุ่มปลายแถวกับหัวแถวเนี่ยไม่เยอะ
อืม
คนกลางๆเนี่ยเยอะมากนะคะทีนี้วิธีการก็คือเขาจะทำอย่างไรล่ะความรู้ก็อาจจะไม่เยอะ
อืมไม่ได้ตามข่าวสารบ่อย
เครื่องมือก็ไม่มีใช่ค่ะแล้วก็ไม่รู้จะเลือกอย่างไรนะคะแล้วก็ความรู้อาจจะไม่เทียบเท่ากับผู้เชี่ยวชาญระดับโลกด้วยดังนั้นวันนี้ก็เลยชวนมาคิดละกันว่าเอ๊ะมันก็มี
อืม
tools หนึ่งนะที่น่าจะพอช่วยได้อย่างตัว
อืม
ttb smart port ค่ะ
ttb smart port เนี่ยก็เป็นโมเดลการลงทุนกองทุนรวมที่เหมาะกับนักลงทุนหน้าใหม่นะครับเพราะมีผู้เชี่ยวชาญในการคัดจัดปรับกองทุนเริ่มต้นได้เพียง1บาทและที่สำคัญสามารถเลือกความเสี่ยงได้ตามต้องการ